ใครอะ
ฮัลโหล สวัสดีทุกคน จินเจ้า ชวนคุยหน่อยเร็ว
ชวนคุยมาเดี๋ยว
ชวนคุยหน่อยเร็ว
บังคับเหรอ
ให้เขาชวนเราคุยไม่รู้จะพูดอะไร สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คืออะไรอะ อะไร
ถือดิกดดิ
อะไรเนี่ย หยุด อยู่กับแฟน
เหวออย่าเหวอดิอย่าเหวอดิอย่าเดินดิอย่าเดินดิอย่าเหวอดิอย่าเหวอดิอย่าเหวอ
ไม่เคยเหวออยู่แล้ว สมองไหลเกินไหลไปไหนเก็บกลับเข้ามาก่อน
เด็ดสมองมันเด็ดได้เหรอ มันมีแต่พี่เนี่ยแหละที่เด็ด
อุ้ย
เฮ้ยฟิลเตอร์นี้ดีอ่ะ
ชื่ออะไรไม่รู้อะ
หน้าละมุนละม่อมเชีย
หน้าดู soft มันจะมีฟิลเตอร์ TikTok แบบหลายอันที่มันชอบทำให้หน้าเราแบบมันจะไปปรับแบบปรับปากเราปรับจมูกเราอะ
ไหนลองทำอย่างนี้ดิ
เออ ก็จะดีขึ้นช่วยได้แต่ว่าเปลืองแบตแค่นั้นเอง
มันช่วยได้ปะ
พวกเขาจะกินเนื้อย่างแบบเดียวกันหรือไม่ <laughs> พวกเขาจะกินเนื้อย่างแบบเดียวกันหรือไม่ นี่ไม่ได้กินเนื้อย่างนะ
ข่าวเกินเนาะ
ใครข้าว
อืม ข่าวเกินอ่ะ
กำลังดีนี่ว่า จริง มีนา <laughs> กำลังจะควรกำลังจะชวนคุยเจอช็อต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 เมื่อกี้ไปหนูช็อกไปเลยเฮ้ยทุกคนพรุ่งนี้ไปเชียงใหม่แล้วนะทุกคนจะมาส่งไหมแล้วก็จะตามไปด้วยไหม
โคตรขาว รอเชียงใหม่แล้วนะ
ทุกคนจะไปไหม
คุณจิมมี่
อุ้มจิมมี่
ไม่ถ่าย
เป็นพนักงานออฟฟิศนะ
พรุ่งนี้นะคะบิน10 โมงเชาที่
หน้าเต็มมากพ้นักงานออฟฟิศ
ไหนวะ <laughs> ไม่รู้
เอานะมีสุวรรณภูมิสิ
บินสุวรรณภูมินะคะพรุ่งนี้10โมงเช้าไปเชียงใหม่
หวังว่า
ชาวเชียงใหม่ใครยังไม่ซื้อบัตรซื้อเลยจะได้มาเจอกันที่งาน
เป็นกระบี่โอเปร่าด้วยนะ
ใช่มาหาด้วย
เข้ามาเรียนภาษาไทยครับโอ้โหจริงไหมเนี่ย
แต่ชุดดำดูจึ้งมาก
แต่พิมพ์ดูเป็นคนไทยมากเลยนะครับอะ
ใช่
ขอไปถ่ายแล้ว
I know to see you both tomorrow in เชียงใหม่ Oh, are you in เชียงใหม่ now?
See you tomorrow
หนูมีชุดเดียวเหรอ
มี แบบต่างชาติบอกว่ารอเจอเราที่เชียงใหม่พรุ่งนี้ไม่ใช่
จริงเหรอเขาจะไปหาเหรอ
เป็นแบบก็เนี่ย
ให้เขาเดาดีว่าเราจะร้องเพลงอะไร
Can't wait to see you both tomorrow in เชียงใหม่เนี่ย
Hi see you
See you tomorrow น้องชาบินพร้อมมีนาเปล่า
Milk chocolate Milk chocolate
จีน่า
<laughs> No chocolate
มันจึงอ่ะ
น้องชาบินพรุ่งนี้เหมือนกันแต่ว่าคนละไฟล์นะคะ ชาลอตไปตอน่เย็น
ใช
มันขึ้นนานประมาณ8
ไม่บอกหรอก
โมง
Are you happy to see it อุ้ม
สีอะไรอ่ะ
มีแป้งไหมมีแป้งเลย
Of course
<coughs>
โบท็อกทำงานเกินอะรู้สึกแบบ หน้าผากตึงมากอะเออ
ขออนุญาตนะครับ เผื่อจะได้ไม่ต้องเรียก
นี่ก็ โบท็อกทำงานแล้วนะคะทุกคนและทุกคนล่ะคะทำงานหรือยังวันนี้ถ่ายเสร็จยังคะคือเพิ่งเริ่มไปอ่ะยังไม่ถึง5%เลยอะค่ะทุกคนช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะน่าจะอีกนานเลยพี่เต้ยวันนี้เสร็จประมาณกี่โมง
เมื่อวานเสร็จกี่โมงเมื่อวานเสร็จประมาณทุ่มหนึ่งวันนี้ เรื่องบทไม่ยาวเท่าไหร่ก็ประมาณ6 โมงครึ่ง
เอ้าแต่อุ้มมีไลฟ์6 โมง6 โมงนะ
แล้วอุ้มไปก่อนไงมาถ่ายอุ้มก่อน
ไม่ได้ต้องไปด้วยกัน
ไม่ต้องไปพร้อมกัน
ไม่ได้ต้องไปพร้อมกัน ไม่ได้
เทคเดียวจบ
อ่ะมัน take เดียวจบทุกครั้งอยู่แล้ว ว่าไป
เล็บยาวเขาเลือกเลยแบบไม่ต้องคัดอะเล็บยาวเขาเลือกเลย
แล้วเขาทำได้ไหม production อะ
Walk week มาก
<laughs> บอก เอาแอบเขามาเรียนภาษานิดนึงเรียนภาษาอะไรเนี่ยพิมพ์มาก็คือคนไทยละนิดนึง
คำทักทายจากปารากวัย เนี่ย
รู้ที่หน้าอันนี้ลูกชื่ออะไร
จะบอกว่าเมื่อวานอ่ะเป็นวันที่แบบ
หรืออะไร
กุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำมากเลยอ่ะคือ
ทำไม
เห็นว่าเขา ให้ใส่ธีมสีดำ
หน้าคือ
เราก็ใส่ของเราไปแล้วเราแบบว่าประเด็นคือแบบมันไม่มีชุดอะ
ไปไหน อืม
ณตรงนั้นเราไปถ่ายแบบใช่ปะ
อืม
อ่ะคือแฟน
ก็เลยแบบหายืมสูตรของเด็กที่มอเพราะมันอยู่แถวใกล้ใกล้มหาลัย
ของ มีนา พี่ชายมีนา
แล้วทีนี้มีน้อง
เออ
นักศึกษาชายเขามาถ่ายแบบต่อจากเราใช่ปะก็ขอยืมเสื้อเชิ้ตเขา
เออ แล้วไปคืนเขายังไงอะ
ยังเดี๋ยวซักก่อนค่อยส่งคืน
รักกันดีตีกันเอา
ไม่ได้หาแกพูดอยู่
จะเอาแบบใดอะ
คุณเดียว
มีหมด ไอรอนมีนสกายแครอท
มันช่วงบ่ายออฟฟิศก็
ชอบไอรอนแมนเหรอ
เอตรงนั้นก็ไม่ได้ทำงานเลย
ไม่ได้ชอบไอรอนแมนเลยแต่วันนั้นอะเล่นอันนั้นแล้วเขาก็เลยพิมพ์กันว่าไอรอนมีนไอรอนมีน
แต่ว่าหยิบ มาใส่เฉยๆเหรอ อ่า แต่เนี่ยชอบไอรอนแมนมากนะเมื่อก่อนอะ
จริงเหรอ
คือตอนเออคือชอบมากคือซื้อของเก็บสะสมอะ แก้วอะไรแบบที่เห็นเป็นไอรอนแมนอะซื้อหมดเลยชอบเมื่อก่อนชอบอะไรที่มันเป็น การ์ตูนหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นสีแดงอะ
เออ อ๋อ
ไม่ได้ชอบสีแดงเหมือนแบบชอบเอลโมชอบไอรอนแมน
เออ
เออ
ก็เลยกลายเป็นไอรอนมีนเลย
อืม
ทั้งที่ไม่ได้ชอบงงมาก
แล้วก็ไม่ได้ชอบตัวอะไรด้วย
ชอบโกกูไง
อ๋อ
หนึ่งอย่างหนึ่งเดียวนะคะ
อันนั้นถุงอะไรวะ
ไม่รู้อะ
ทุเรียนทอด
ทุเรียนทอด
แต่ก่อนแต่ตอนนี้ชอบไอรอนมีนแล้วดิ ทำมาเป็นรู้ดี Miss you for Eve
ฮะ ไหนอะโฟอ๋อ
แอคปลอมละ
Miss you too นะคะชอบไอรอนแมนไหมเว็บนี่
หืม
โอ้โหเหมือนรู้จังหวะ <laughs> เหมือนรู้จังหวะ
ยกที่หนึ่งเริ่มได้
น้อยอ่ะทุกคนให้ทายว่าพรุ่งวันคืองานแฟนมีตมันคือ27ใช่ป่ะพี่เตย
เสร็จแล้วก็กลับเลย
แล้ว26ไปทำอะไร
เทสลาไง
อ๋อแล้วทำไมไปแต่เช้าเลยวะ เอ้ยอ๋อไปแล้ว
อ่ะ
ไปแล้วตายจะอยากรู้ว่าบินกลับกี่โมง เมื่อไหร่จะได้ถ่ายซีรีส์คู่คะ
คือตอนเนี้ยที่รู้ๆแน่ๆก็คือวงสวง
บวงสรวงวันที่14 กุมภานะคะวันวาเลนไทน์ วันวาเลนไทน์มันแบบผ่านมาไวมากเลยอ่ะนี่ยังรู้สึกว่าวันวาเลนไทน์ปีที่แล้ว
เหรอแกงคอนเทนเนอร์ผ่านหรือไง
เพิ่งผ่านไปไม่นานแล้วมันวนกลับมาอีกแล้วอ่ะ
นี่ไม่เคยมีอะไรวันวาเลนไทน์เลยอะ
จริงเหรอ เพราะ
ไม่รู้
<laughs>
<laughs> ดูน่าสงสารวะ
ไม่
หรอปกติเหรอ
ไม่ใช่คนที่ดูน่าสงสารโดยเนื้อเดิมอยู่แหละโดยแก่นแท้
ค่ะ
จะเจอน้องแล้วเจอที่ไหนมาหาหนูที่เชียงใหม่ใช่ไหม
เชียงใหม่ เชียงใหม่แน่นอน
คือไปเชียงใหม่รอบนี้จะได้ไปออกไปใช้ชีวิตปะ ไม่ต้องได้ดิเพราะว่า
เขาไม่ให้เราก็ไปเอง
ไม่สนนะคะนี่บรรลุนิติภาวะแล้ว ถ้าทำงานลุล่วงได้ ก็ไปทำ <laughs> เหมือนจูออนเลยเมื่อกี้
ดูดิดูสีดิ
เหมือนจูออนเลยเมื่อกี้
อุ้ยดูคนละสีดิ เกินอ่ะ
เฮ้ยดูพี่แชมป์ดิเป็นไรทำไมไม่มาเมื่อวานเชอเอมเล่นเป็นภรรยาพี่แชมป์มากูขำมาก
จริงเหรอ
อะไรอะ วันนี้ อ๋ออ๋อนู่นได้
อืม
ไม่คิดจะเปลี่ยนร้านบ้างเลยเหรอ
ละลายพฤติกรรม
ไม่ไอ้นั่นไง WM เข้าร่วมเวทีเลยกลุ่มปิดสามารถอะไร
แก่เลย
งาน
อ๋อ
โทษทีค่ะ
ก่อนหรอก
แกนแฟนมีตเฟซบุ๊กอ๋อโทษทีค่ะนึกว่าใครมาหลอกขายของในนี้
อืม
อะไร26เดี๋ยวจองโต๊ะท่าช้างรอนะคะเอ้ยอย่ามาทำเป็นพูดแบบนี้เราไม่เคยเที่ยวกลางคืน
เออ
เองรู้ว่าตอนเด็กๆค่ะโคตรดื้ออะอุ๊ยอะไร
ดูส้นตีนอุ๊ยขอโทษ
มีนหลิวแอนนีนีอุ้ม is cute up to you ค่ะ I don't think so <laughs>
ช็อต หมด
Just kidding นะ
ไม่เอ อ just kidding
Just kidding just kidding love you
รู้กันสองคน อย่าบอกเยอะ
<laughs>
น่ารัก
งอนไปแล้วมั้งเนี่ย คุณคนเนี้ย อ้าว คอมเมนต์ค้างเลย เอาไม่ค้าง
ลูกคุณหนูไปหน่อย
is ปุ้มปุ้ย still เลยอะ
อิสปุ้มปุ้ย
ฮะ แปลว่าอะไรวะ <laughs> คือคลังคำศัพท์ในหัวไม่ได้เยอะขนาดนั้นไง
ไม่อ่ะ
มีแผนมาหาดใหญ่ไหมคะ ยังไม่มีเลยอ่ะ
เคยไปปะหาดใหญ่
เหมือนจะเคยนะ
เหนียวไก่อ่ะต้องกินหาดใหญ่นะมันแบบมันคือ original อ่ะ
มันอร่อยกว่าทุกที่ขนาดนั้นเลยเหรอ หรือก็แค่แบบ
มันเป็น feel
ปุ้มปุ้ย and มีนา love love you too ดิสนีย์นี้มีมีนา
thank you
no ยังเลยอะค่ะ นึกว่าวันนี้นีนี่จะมาถ่ายด้วยคือไม่ได้มา
ใช่ กลับไปแล้ว
อ้าวทำไมไวอะ
ก็เมื่อวานนางอยากเจอเวอร์ แล้วบอกนี่ว่าอะไรรู้ป่ะแบบ
เออ
หรือเราจะไปหาเขาเลยแบบ
ไปหาเลยคืออยากเจอขนาดนั้นเลย
เออ สีเทียนสีเทียน
สีเทียนสวัสดีค่ะ
เออ
อืม สวัสดีค่ะน้องมีนา
นั่งอยู่สองคนทักคนเดียวก็แล้วแต่
เออไรอะ อะไร
ไร
<laughs>
ไร
เชียงใหม่ตอนนี้น่าจะหนาวอยู่นะคะ ดึกๆ18 องศามั้งใน
แต่รอบที่แล้วไปคือร้อนนะนี่ร้อนเวอร์
อุ้ยตอนนี้ไปหนาว
หนาวอยู่คนเดียว ก็เธอมันไขมัน0%อะ
อ้วนมากมั้ง
ไม่หัดกินเยอะๆก็อ้วนกว่า
คุณอ้วนมากมั้ง หาอะไรอยู่
หมากฝรั่ง หมดแล้วเหรออ๋อนี่ไง
มีอ๋อ
แต่ไม่หนาวจริงๆนะรอบที่แล้วคือโคตรร้อนอะ ร้อนหน่อยอะ
ไม่แต่คือถ้าอยู่ในเมืองก็คงปกติป่ะ หนูว่า หนูว่า ได้อ่ะนี่ว่าอยู่ในเมืองปกติที่เขาพูดอาจจะหมายถึงบนดอยหรือเปล่า
หรอ
อืม
แต่เราก็ไม่มีเวลาไปปะ
ใช่ เราก็ต้องอยู่ในเมืองไม่อยู่ในเมือง อยู่แต่ในฮอในนี่ว่า
อืม
แต่อาจจะติดเสื้อไปเผื่อเพราะว่าเราขี้หนาวอยู่แล้ว เรียนอยู่แอบดูไลฟ์ค่ะ เก่งมากเรา
ชวนครูมานั่งดูด้วยดิ
คนที่ทำอะไรสองอย่างในเวลาเดียวกันได้คือคนเก่ง
แล้วตอนนั้นได้เล่นบีบีปะ
เล่น
นี่เก่งมากเลยนะ ฟังครูแล้วแบบ
บอร์ดพินปะ
ไม่ได้บอดดิพิมพ์คุยนี่แหละ
อุ้มนิสัยดี friendly น่ารัก
อืม
โสดน่ะเนี่ยมีปะ
อืม
ไม่เคยเลยเหรอ
อืมนี่มีแต่เพื่อน
<laughs> ไม่บอร์ดพินแบบที่ให้เพื่อนกระจายกระจายกระจายอะ
มีแต่เพื่อนน่าจะส่งไปอยู่
อะไรอ่ะ คนอ่านไหมเนี่ยมีนาสวัสดีคุณช่วยบอกชาลอตได้ไหมว่าฉันรักเธอมากเม็กซิโก
จากเม็กซิโกอืม
ว่าเธอสวยและสนุกสนานที่สุด
โอเค I will tell her
แล้ว คุณ I will tell Charlotte นะคะ I will tell her thank you so much
I promise ค่ะคุณมาบี
Mavi thank you so much <laughs> มีนะ
I learn Thai for you guys. Yes, good. It's good idea นะคะ
Keep fighting นะคะ
ไหมกินข้าวเปล่า
โอเคแล้ว
อะไรอ่ะพี่เต้ยพี่เต้ยวันที่
เห็นไหม เบน
27อ่ะเรากลับไฟกี่โมงหรอ
ไป4 ทุ่ม
ทำไมเราถึงอยู่ดึกอ่ะเพราะว่า
งานเสร็จประมาณ6 โมง
อ๋อ
อ๋อคือเสร็จแฟนมีตแล้วกลับเลย
ใช
เฮ้ยเห่มือนผมสั้นเลยตรงนั้น
แฟนคลับที่เอาของมาให้คือแพ็คใส่ลังหมดเลย ใครจะเอาของมาให้คือแพ็คใส่ลังหมดเลยเปิดดูเลย
ไม่เดี๋ยวหนูซื้อกระสอบไปเลยพอเขาให้เสร็จหนูยัดลงกระสอบพอจบงานปุ๊บรวบปากถุงหนาขึ้นเหรอ
ผมหนาขึ้นปะ เออเหมือนหนาขึ้นหรือผมนี่น้อยลงวะ
ไม่คือนี่แบบผมร่วงอันนี้ทุกคนจะบอกให้อันนี้ไม่ใช่เรื่องโกหกแบบเต้าข่าวนะคะสระผมหนึ่งครั้งอ่ะผมร่วงอ่ะเท่าเนี้ยจริงๆแบบรวมกันเป็นก้อนเท่าเนี้ยเยอะมากและ
น้อยอ่ะ
จึงมาก
ร่วงทุกวันก็ยังงงอยู่ว่าบนหัวมันยังเหลืออยู่ได้ไงวะถ้ามันร่วงเยอะ
เดี๋ยวเรียก
มันต้อง
ขนาดนั้น
ยังวะ
ดูภาพรวม
มีแบบเกิดใหม่ปะ
เรียกยังเขาเรียกยัง
ล่าสุดเลยซื้อ
เรียกแล้วเหรอ
ไม่รู้ยัง
อ้าว
ที่ฉีดอ่ะ
สรุป
ฉีดเพื่อให้ผมขึ้นมาใช้อ่ะ
เฮ้ยดีปะ
โอ้โหเพิ่งใช้ได้ยังไม่ถึง10 ครั้งเลยอ่ะ
มันต้องเขียน
โป่งปะ
เฮ้ยแต่แบบผมหนานะผมหนาขึ้นเยอะอ่ะ
เออ ไป อะไรวะ
จริงเหรอ
อืม
ที่ดัดฉันอยู่ไหนวะ
คือเป็นคนที่ผมข้างหลังอะหนานะเว้ยแต่ว่าตรงเนี้ยมันหลอม
เออเสียบเลย
มันเป็นปกตินี่ข้างหน้ายังโกรนเลยแต่
ตรงเนี้ย
เออจะด่าหรือว่า
ตอนเนี้ยบางหมดแล้วอ่ะ
อะไร
คือคนอื่นเวลาเขา
ด่าดัด
อันนี้เหรอ
แสกกลางแล้วปล่อยลงมาอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบ
เออดัดให้มันมีเคิร์ฟเฉยๆ
อืม
แต่อันเนี้ยเป็นแบบเป็นแหลมอะ
เพราะผมชี้ตรงอยู่แล้ว
ก็เลยแบบ
น้อยอ่ะ
หน้าสวยแต่ผมไม่สวยจริงๆขอโทษค่ะคนเลยจะ perfect ได้ขนาดนั้น คนแถวนี้ด่ากูในใจ
เหมือนกันเลยนะฮั่น
เหมือนกันเลย ก็ได้ก็ได
200เหรอ้แม่
สองแล้ว
ใช้ดีไหมที่ฉีดเดี๋ยวขอใช้สักเดือนหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาบอกตอนนี้มันอาจจะ
ระดับเรา
โห มัน
How many tattoo you do you have?
อ่า I'm not sure แป๊บนึงนะ maybe nine
ไม่เลยเหรอ
อืม จริง
คือนับเป็นเส้นเหรอ
ไม่ใช่เป็นจุดดิเป็นหนึ่งลายอ่ะ
ก็ลายนี้ลายใหญ่
หนึ่งสองสาม
ข้างๆข้อเท้าสี่ห้า
สี่ห้า
ที่สักใหม่หก
หก
เจ็ด
เจ็ด แปด
ไม่ทำงานกัน เป็น
eight มั้ง
คือขึ้นไปข้างบน
อืม
เออ
maybe eight
สาวจึง
นี่มีกี่อันวะ
อืม พัน
แต่อันเนี้ยเหมือนมันหลุดเลยอ่ะ
กี่คน
พัน
<coughs> มันกำลังลอกอยู่มั้ง
กิบดำเราหมดแล้วเหรอ
เออยังออกไม่หมดนะ
เหลืออีกกระต้อยหนึ่งวันนั้นอ่ะ
ใช่
ต้องย้ำปะ
เหมือนจะต้องย้ำตรงเนี้ยเหมือนโบไปอ่ะ
กี่พูดเลยนะ
เหมือนมันโบเพราะว่าตอน
เข้าเนื้อเข้าตัว
เผลอเกาปะ
เออ
ไม่แน่ใจแต่ตอนสักอะพี่กันบอกว่าผิวนี่แบบ
แกง
เป็นไรไม่รู้สักไม่ติดสักยากมากแบบหนังเหนียว แอบครูมาดูเลยนะคะน่ารักอ่ะ
มีแผนสักเพิ่มอีกไหมนี่มีเพราะนี่ตอนนั้นไปแล้วแต่กลับก่อนหน่อยคิดไม่ออกก็เลยกลับ
คือคนไปสักเขาต้องคิดมาแล้วเปล่าว่า
ไม่คือคิดไว้แล้วแต่มันก็แบบ ก้ำกึ่งอะย้ำคิดย้ำทำเดี๋ยวรอแบบวันที่ใช่แล้วก็จะไปเลย
วันที่ใช่ไม่มีจริง
มี
มีแต่วันที่จะเอาแน่
เออวันนั้นแหละ เดี๋ยวใกล้ถึงละ แต่คิวเดือนนี้ใส่มาเต็มทุกวันเลยแบบน่าจะต้องแบบเปลี่ยนแผนไปเดือนหน้า
ผิวละเอียดมาก
ตัวเอ็มเหมือนสั่งไม่เสร็จต้องเติม AOO เออไหนลองเนี่ยไหนลองดู
เอางั้นเลยดิ
เออเนี่ยสักสีขาวเพิ่มตรงเนี้ย AOO
เอกสักลินาไว้ตรงกลางกระหม่อมดิ
เออทำจริงขึ้นมาทำไงอะ
31นี้ไปหาต้องได้ถ่ายรูปด้วยแล้วล่ะ31งานอะไรอ่ะ
นนทบุรี
ฮะ
จังหวัดสุดท้าย
อ๋อเหรอนนทบุรี
อ๋อใช่
โอเค
อ๋ออันนี้คือหมดแล้วใช่ไหม หมด
เย้8มีไปงานมิสแกนนะคะที่มกรุงเทพนะมาหากันได้จัดที่มกรุงเทพ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวมีไปวันสุดท้ายของ
28 มอเดือน8นะ
รอบแกจังหวัด
ที่ภาคเหรอ
ฮะ
งานอะไร
อะไร
ที่พูดเมื่อกี้
พะเยาปะ
มันจะไปสักอะ
อ๋อ 28พะเยา
28 28 28 พะเยาจัดที่มกรุงเทพนะคะเออส่องเด็กมกรุงเทพหน่อยดิ
ยกโคนฉ่ำๆเยี่ยแม่ไม่ก็ออก
<laughs> ทำหน้าอะไรอ่ะ
ไม่หรอใช้ไงวะ
มันไม่ต้อง
กรุงเทพไหนอะกล้วยน้ำไทยกรุงเทพไหนอะ
เออใช้ลมร้อนอยู่
ลมร้อนอ่ะ
เขาจัดที่
กรุงเทพบิเตียน
มีมันไม่ขึ้นหรอก
<laughs> กรุงเทพกีฬา
บอกกรุงเทพธนบุรีหรือเปล่า
หน่อยเลยนะ
โอ้โห
ยก
ดับฝันเลยนะ
ยกโคนนะ ฉันยกของฉันเลย
พี่เต้ยช็อต feel อ่ะ
ฉันยกทุกเช้านะโคนผมฉันอ่ะ
เธอรับ
ต้องย้ายงานไปที่กรุงเทพละมั้งจะได้เจอบ่อยๆ
ใช่มาเลย
มาเลยนี่อยากเจอบ่อยๆอยากให้
ถ้าฉันไม่ยกมันก็ติดหน้าติดตาไปหมด
ทุกคนมาหาเราแบบทุกงานเลยอะถ้าเป็นไปได้อะ
อืม แต่อยากจะบอกแฟนคลับว่าเดือนหน้า ไลฟ์ติดเวอร์นะ
ฮ่า
27มีงานปะวะ
มีทุกวันอะ
เออมีทุกวันอะ
วันที่7เราก็อยู่แฟนมีตไง
นี่
เออ
อยู่เชียงใหม่
27 กลับมาจากแฟนมีต28 ยังไม่ได้หาชุดเลยอะเขาให้ใส่ชุดสีชมพู
ในห้องเกิน อันนั้นห้อง
ใส่อะไรดีวะน่ะ
ไลฟ์เราเหรอ
ไม่ใช่งานวันที่28อะที่ไปงานพะเยาอะมอกรุงเทพอะเขาให้ใส่ชุดสีชมพูใช่
อ๋อสีชมพูเหรอ
ไม่รู้โอ้ยหน่อยอะ
ถ่ายละครสั้นเหรอคะวันนี้ใช่
คือถ่ายละครสั้นนะแต่ทำไมมันไม่สั้นอะ คือถ่ายตั้งแต่เมื่อวานแล้วอะ
ถ่ายตุนไว้ตอนนี้มี 100เรื่อง
ไม่คือจริงๆข้าไม่มีวันนี้นะเว้ย เขาเมื่อวานถ่ายไป3เรื่องแล้วพี่แชมป์ ก็ให้มาวันนี้ด้วย
จบ
แล้วถ้าวันนี้เสร็จคนสุดท้ายอีกอะ เอาไง
เดี๋ยวเขาเรียก
ใจเย็น
เตรียมแต่งตัวได้เลย
ใจเย็น
สาวออฟฟิศ
พี่อุ้มหล่อพี่มินสวย
อ๋อ
อยากไปเที่ยวอยากให้มาเที่ยวลาดลี
กระเป๋าไว้ไหนอ่ะกระเป๋าอะไร
อ๋อ
นู่น
ราชบุรีเหรอ ราชบุรีไม่มี plan ที่จะได้ไปเลยนะทุกคน
ไปตั้งแคมป์บ้านนี่ดีกว่าเลิศ
ตั้งแคมป์อะไร
โตน่าจะไม่เลย
นั่นแหละ
แคมป์ไงที่บ้านหลังบ้าน
แต่ฉันไปนั่งก่อนครับ เดี๋ยวจะจับให้
แคมป์แบบ ตั้งจุดไฟเงี้ยเหรอ
อืม มีหมูให้เล่นด้วย
เตะหมูได้ปะ
หมูไหม้ทางออฟฟิศนะคะไม่ได้ไหม้แต่เรา
เตะหมูได้ปะ
ค่ะ
ไลฟ์เลย
ทำเพื่ออะไรเดี๋ยวไปถามยายทุเรียนดิเตะหมูได้
วันนี้พ่อ
แอกตรงกลางหลังแล้วมันก็ร้อง
ฉันได้มาปะ
ไม่เคยขี่หลังหมูเลยนะ
ไปซ้อมร้องเพลง
เพื่ออะไรวะสงสารหมู
ตอนเด็กๆอ่ะ
มันเหม็นนี่ขี้ขี้ขี้กากขี้กากไม่ใช่ขี้
ไปถ่ายอะไรเปล่า ไปถ่ายอะไรเปล่า
ขี่มัน
อะไร
เดี๋ยวก็จะชิน
ข้าวลำมันกินลำใช่ปะ
ถ่ายห้องนี้เหรอ
ใช่ลำก็กินแล้วก็กินอาหารด้วย
ถ่ายข้างล่าง คอมเซนเตอร์นะ
อาหารคนเหรอ
ไม่อาหารหมูดิ
อ๋อ
ห้องประชุมเขาว่างไหมวันเนี้ย
เลี้ยงหมูเนื้อนะ
หมูเนื้อมันมีหมูหลายแบบเหรอ
ถ้าว่างก็ดี
อืม
เขาจะสัมภาษณ์งานไหมเหรอ
มี บางคนเขาก็เลี้ยงเป็นแบบพ่อพันธุ์ไง
เห็นโจบอกใช่ไหม
ไม่ใช่เลยหมอกีปากเลย
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แต่อันนี้ก็คือแบบเลี้ยงแบบ
เยอะมาก
ขายอะ
สมัคร production เหรอ
ไม่ไม่
มันไม่ได้ประหารขนาดนั้น
เตะหมูแกก็ใจดีเหลือเกินพูดไปงั้นแหละไม่ทำหรอกนี่เป็นคนจิตใจดีจริงๆแล้วอะ
ไม่เอารอนแบบไอ้นี่หมุนหมุนเอา มันจะไม่แก่
แค่ชอบพูดอะไรรุนแรงเฉยๆแต่จริงๆเป็นคนอ่อนโยนนุ่มนิ่มน่ารักนุ่ม
ค่ะ
มีนา มีนา
ไหนบอกเอาอุ้มจิมมี่ก่อน
เป็นมีนาก่อนแล้วไง
เฮ้ยหน่อยอะ หนูถ่ายกับใครเอ่ยซีนนี้ จะได้รอลงไปพร้อมคนนั้น
คุณเต้ยหรือเปล่า
เอาเรียกมีนาคนเดียวไง ไปให้อุ้มไลฟ์ก่อนให้อุ้มไลฟ์ดู
โดน
ไม่ไฟอยู่นะเอ็ม
ไม่มันไม่เคยกินอะไรไม่สักรอบเลย
ไม่ไปหมด
เนี่ยไปฉีดหน้ามาใช่ปะแล้วตรงเนี้ยไม่เคยเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรช้ำๆหรอเนี่ยครั้งแรก
อืม
เราจะตอบแคปกดตรงไหนอ่ะเคยใช้ปะ
เพราะเองไม่เคยฉีดแฟตหรือเปล่า
อืม
ถ้าเราตอบแคปกดตรงไหน
แต่ฉีดแฟตนี่ก็
อืมไม่
ไม่เคยโอ้โห
ไม่เขียวนะ
เคย
อะไรก็เธอต้องใช้อะไรอย่างนี้เป็นเหรอเดี๋ยว
มีแต่กระเทยทั้งห้อง
แต่มันรู้สึกว่ามันลงนะ
ร้อนปะเอาดี
เออแต่
หน้าแบบ
ตอบลง
ๆฉันแอบร้อนนะ
เธอเปิดไอ้นี่ไว้ไงประตู
แต่เนี้ยฉีดวันนั้น
เออ
ไว้ไง
ฉีดโบท็อกกรามอะแล้วไปถ่าย
อืมเออเห็นละช้ำน้ำนะ
รายการนั้นกับเองอะทำอาหารอะ
ชุด
อืม
โอ้โหแล้วรองพื้นถ้ามันเป็นรองพื้นที่ไม่สามารถปกปิดอะไรได้เลยอะ
ออฟฟิศ มีสูตรป่ะ
เออ
มีสูตรไหม
สุด
ถ้าไม่มีเป็นอะไรไหม
ให้มันเป็นดูเหมือนสาวออฟฟิศอะ
เนี่ยดูกางเกงสาวออฟฟิศ
อืม
เสื้อแขนยงแขนยาว
นี่ออฟฟิศพี่หมี่สาวออฟฟิศที่จริงใจ
แต่ชุดอุ้มมาได้อยู่
อ่า
ไม่
อยู่ในรถใช่
ได้ดูออฟฟิศ
นี่สาวออฟฟิศรักชูด้วยใส่โรเล็ก
แค่นั่งหน้าคอมอืม
อืม
อุ๊ย
ว้าย
เอา
เฮ้ยทำแบบนี้ไม่ได้นะไม่พอใจหนูใช่ไหม
เฮ้ยพี่เต้ยวีนอะ
ไปเร็วคุณ
ไปแล้วทุกคนไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวจะไปทำงานแล้วเดี๋ยวไว้ค่อยมาคุยกันใหม่บ๊ายบาย
นะ
ข่าวเกินอะหน่อยอะอ๋อนี่ต้องอยู่ไฟแบบนี้ค่ะมันถึงจะโอเค
อยู่ไฟอะไรอ่ะคลอดเหรอ
อยู่
ข้างล่างมีใครใส่สูทไหม
โอ้โหใครจะใส่สูทมาทำวะพี่เต้ยพี่โอ๊ตไงพี่โอ๊ตน่าจะมีในห้องอ่ะ
บาย
บาย
บุย